โอเคนะท่านผู้ชมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนท่านด้วยนะครับวันนี้เราก็ไปอยู่กันในเกม BLEACH นะครับผม รู้แค่นี้แหละ ก็เป็นเกมใหม่นะครับผมเป็นเกมแนว turn-based นะครับ เห็นพูดมาขนาดนี้เดี๋ยวบางคนบอกว่าไอ้แม่งสปอนเซอร์หรือเปล่าวะบอกเลยว่าไม่มีครับไม่มีสปอนเซอร์แน่นอน เสียตังค์เล่นทุกอย่างนะครับผมเนื่องจากไม่มีสปอนเซอร์เกมนี้เข้านะครับผมก็จะแบบจะพูดตรงๆเลยละกันเปิดได้ของกากหรือว่าเกมแม่งเน้นเติมอะไรเงี้ยก็จะพูดออกไปเลย ตอนนี้นะครับผมก็เล่นมาได้ประมาณไม่ถึงวันเลยเว้ยเพิ่งเล่นเอาง่ายๆเพิ่งเล่นเมื่อวันนี้แหละวันที่เท่าไหร่วะวันที่ 20 ครับท่านผู้ชมก็คือเพิ่งเล่นในวันเดียวเลย แล้วก็หมดไปก็ค่อนข้างหลายบาทนะครับแต่ก็น่าจะน้อยกว่าเกมบางเกมนะครับผมอันนี้ก็ไม่ได้ว่าเกมอะไรนะก็ไม่ได้พูดชื่อ แต่ก็ยังว่าครับเกมนี้ผมเพิ่งเล่นไงยังไม่รู้ว่าแม่งเกมมันจะแบบอะไรขนาดไหนในอนาคตนะ แต่ที่สังเกตเลยคือเกมนี้นะครับผมคนเติมนะครับคนเติมจะค่อนข้างได้เปรียบมากๆเลย บอกเลยว่ามากๆนะครับเพราะว่ามันมีระบบ VIP ไงอย่างเช่นของผมตอนนี้ก็อยู่ VIP level 7นะครับก็เติมไปประมาณหนึ่งนะท่านผู้ชมเวลา VIP level up นะครับมันก็จะได้ซื้อของพวกนี้ได้เว้ยเนี่ยเห็นปะ เนี่ยคือมันซื้อของที่แบบเอาไปอัพตัวเพิ่มได้เอาไปเปิดหาตัวได้แล้วก็เอาไปอัพเจ้าเบียร์คุยะนะครับผมจะเรียกมันว่าไอเบียร์แล้วกันนะตัวนี้ พลังผมนะครับตอนนี้อยู่ที่ 98,000 นะครับผมมาดูว่าวันนี้ผมจะขึ้น 100,000 ได้หรือเปล่านะฮะแล้วก็อยู่เซิร์ฟเท่าไหร่วะเดี๋ยวผมเช็คแป๊บอยู่เซิร์ฟเท่าไหร่ผมอยู่เซิร์ฟ67 นะครับท่านผู้ชมโอ้โหคือตอนเข้าเซิร์ฟมันไม่มีให้เลือกหรือไงก็ไม่รู้นะคือแบบอยู่ดีแม่งก็เข้าเซิร์ฟ67ให้ผมเลยเว้ยก็เลยต้องอยู่เซิร์ฟนี้ไปเอาล่ะเรามาดูทีมของเราเลยละกันนะครับผมคนที่เล่นประมาณ1ไม่ถึง 1 วันนะแล้วก็เติมไปประมาณ 2,000 อันแน่มาถึงก็เจอนารูโตะเลย ไม่ใช่ อันนี้มันคือพระเอกนะครับเกินอีกอย่างหนึ่งเลยคือไม่เคยดูเรื่องนี้เลยสักครั้งไม่เคยแม้แต่มองผ่านเลยเรื่องเนี้ยไม่เคยดูนะครับแต่เห็นว่ามันเป็นเกมแนวการ์ตูนแล้วก็เป็นแนว turn-based ที่ผมชอบเล่นก็เลยมาเล่นลองเล่นดูแล้วก็สนุกดีนะฮะอันนี้ไม่ได้จ่ายนะบอกก่อนเขาไม่ได้จ่ายแล้วก็มีเจ้าตัวนี้นะครับท่านผู้ชมชื่อว่าไอเข็มนะฮะก็เป็นตัว UR นะครับผมเป็นระดับสูงสุดแล้วมั้งน่าจะสูงสุดแล้วระดับ UR ก็เป็นตัวแจกฟรีนะครับท่านผู้ชมแต่ก็ต้องเล่นไปสักพักหนึ่งเลยพลังน่าจะต้อง 80,000 ขึ้นนะครับถึงจะได้ตัวนี้มาแล้วก็นี่ครับ
卍解。
บังไค
千本桜景厳。
เสียงบุ้งสกุลคี กูพูดแล้วเนี่ยก็เป็นตัว SSR นะครับผมบักเบียนะครับผมก็อัพไปแบบเรียกได้ว่าเป็นตัวอวยของผมละกันนะตัวนี้เพราะว่ามันเป็นตัว SSR ที่แบบเท่มากเลยเลทอหล่อเท่จัดๆแล้วก็ตัวอื่นมากมายนะครับผมท่านผู้ชมแล้วก็ตัวนี้ผมบอกเลยว่าดีมากๆเว้ยคือ
うるさいよ。
passive หรือ skill
これは実験。
ไอ้ใช่มึงพู
拒否権や決定権は一切認めない。
ดเยอะจังวะ ก็คือตัวนี้นะครับผมมันมี passive ที่แบบว่าเวลามันตายปุ๊บมันจะเด้งเลือดขึ้นมาใหม่ก็คือแบบเหมือนเป็นไม่ย่อท้อในเกมเกมหนึ่งนะครับท่านผู้ชมเอาละก็ให้ดูตัวละครแค่นี้พอนะครับท่านผู้ชมนี่ SSR ก็มีหลายตัวเลย ก็คือส่วนใหญ่เป็นตัวฟรีนะครับท่านผู้ชมอย่างเช่นใครอะไอตัวนี้นะครับผมเปิดครั้งแรกมันก็แจก ตัวนี้ก็ ไม่ฟรีว่ะไอตัวนี้เติม30 บาทก็ได้แล้วตัวนี้ก็เป็นตัวฟรีตัวหนึ่งไอ้นี่ก็เติมครับต้องเติมตัวนี้ถ้าดวงไม่ดีก็ซุ่มไม่ได้นะตัวนี้ก็ฟรีส่วนใหญ่ก็เป็นตัวฟรีนะบอกก่อนอะไรท่านผู้ชมดูเพชรผมนะครับตอนนี้มีอยู่ 5,300 เพชรนะครับแล้วก็ผมยังมีไอ้นี้อีกนี่เห็นปะมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้นะไออัญเชิญอะไรสักอย่างเนี่ยอ๋อนี่ไงโทเค็นยกวิญญาณผ่านเซนกูไมมง <laughs> ชื่อแม่งอย่างยาวก็คือเราจะเอาอันเนี้ยเปิดได้ฟรีไปก่อน3รอบนะครับโดยที่ไม่ต้องใช้เพชรนะมันฟรีหรือเปล่าวะก็น่าจะฟรีแหละโอเคแล้วก็ตัวที่ผมอยากได้นะครับผมอยากได้ตัวซ้ำอย่างเช่นเจ้าตัวนี้ จะเอามาอัพดาวนะแล้วก็อยากได้นี่ผมแดงครับผมมันชื่อว่าบักเลนจินะฮะตัวนี้ก็ดีครับ stun ได้แล้วก็ตัวอื่นก็ได้นะครับผมที่ยังไม่มีนะก็มีหลายตัวอยู่นะไอ้นี่ครับ1คน2 3 4โอ้โห นี่มันอินุอาราชิหรือเปล่าในเรื่อง วันพีซ ชื่อถูกกว่าอินุอาราชิโอเคมาลองดูกันว่า rate มันโหดหรือเปล่านะเดี๋ยวลองกดที่ตัวอย่างรางวัลแล้วเลื่อนไปล่างสุดนี่ไง rate UR อันนี้เป็นเศษนะเฉพาะเศษนะครับผมคือ 10% rate ออกนะแต่ rate ตัว UR ก็มีตัวเดียวมั้งเนี่ยคือตัวนี้เว้ยท่านผู้ชมเห็นไหมชื่ออะไรผมก็ไม่รู้นะเรามาดู rate SSR ดีกว่านี่ 2.2% น้องก็ถือว่าโอเคอยู่นะ 2.2% ระดับ SR ก็ 8% นะครับผมโอ้โหนี่คือเปิด 10 ครั้งนี่ยังไม่มีโอกาสได้นะต้อง 10% เว้ยแล้วก็บาบาตัวอื่นไปมียกวิญญาณอะไรด้วยก็ไม่รู้โอเคมาไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงไปก่อน10รอบแรกนะครับผมกราบไหว้ละไปออกมาเป็นผีเสื้อแล้วยังไงเฮ้ยเอ้ย ไอตัวใหม่นี่ว่ายังไม่มีโอเค ได้อยู่ครับเอามาอัพพลัง อุ้ย อ๋อแตกครับรอบแรก แต่ว่าได้เศษซันงีสึมานะครับผมโอ้ยตัวนี้ก็เป็นระดับ UR เหมือนกันนะเราต้องเก็บ150ไปเลยเยอะจังวะโอเคไปต่อ มาต่อ ไอ้ มีตัวอะไรไหม โอ้โหเปิดมาเป็นหน้าอีเจเหมือนเดิมเลยครับ อุ้ยอ๋อไอเด็กน้อยจินตะ เอ้ยได้2ตัว
少し背が低かった方が。
ตัวใหม่แบบวันเนี่ยเหมือนยังไม่เคยมี โอเคโอเคก็คือตอนนี้เหลืออีกรอบเดียวนะครับสำหรับการใช้ไอ้ลูกแก้วเนี่ยไปเลยแล้วกันมีไหมชื่อขึ้นไหม เฮ้ยชื่อไม่ขึ้นเลยเหรอถามจริง โอ้โหอันนี้มีแล้ว มาหน่อย โอ้ย เฮ้ย อ๋อแตกนะฮะก็คือผมเห็นคนที่คอมเมนต์มานะครับบอกว่าให้ เอาทุกอย่างไปสุ่มอัญเชิญให้หมดเว้ยนะครับเพื่อที่จะอะไรก็ไม่รู้นะฮะโอเคเราเก็บเศษพวกนี้มาต่อนะครับผมเอาไว้แลกอัพตัวได้ นี่เอาจริงมันก็ขายเกมวันพันแมนนะคือแม่งโคตรเหมือนเลยมึงผู้พัฒนาเดียวกันปะเนี่ยฮะคือเหมือนแบบ เหมือน <laughs> หลายอย่างอะจะบอกว่ามันเป็นเกมแนวเดียวกันก็มันก็ได้ว่ะโอเคมาเปิดกันต่อแล้วกันนะผมอันนี้รอบนี้ใช้ 1,728 เฮ้ยชื่อขึ้น ใครวะเนี่ย ชื่อขึ้นมันชอบ spoil ก่อน ใครว่าเทนไซนี่ไงเรา ชี้ลุงทำไมกูต้องทำท่าตามด้วยวะแต่ว่าไม่มีเปิดกล้องนะแต่ทำท่าตามไปแล้วอ้าวโคตรเท่เป็น SNI หนึ่งตัว หมดแล้วมั้งนั่นไง สุดยอดมาก ถือว่าได้ SSR 1ตัวว่ะแต่ก็แล้วก็เป็นตัวใหม่ด้วยไงแต่เอาจริงคืออยากได้ตัวซ้ำเว้ย นะโอ้โหอีกรอบเดียวหมดแล้วเหรอไวจังวะเฮ้ย ไปต่อดิ ไม่มีชื่อขึ้นอย่างนี้ก็น่าจะรู้กันอยู่นะ แต่ขอเศษ เยอะๆหน่อยโอ้สันเงซื่อ แล้วเมื่อไหร่กูจะเก็บเศษครบวะนะเอ้ยไอ้นี่ก็ตัวใหม่ โอเคได้อยู่ได้อยู่ หมดโอเคตอนนี้เหลือเพชรประมาณ 1,700 กว่าเพชรนะครับมันสุ่มไม่ได้ละหมดละเฮ้ยเหลือนี้อีกสุ่มได้ทีหนึ่งครับผมไป อะไรก็ได้แต่เป็นของดีๆอะสีทองทองอะไรเงี้ยถ้าทองเมื่อไหร่ก็เอ้ยอ๋ออันนี้เอาไว้อัพได้และกีตาร์นี่คือเอามาทำอะไรวะ หลายๆอย่างคือยังไม่รู้นะเกมนี้โอเคไอ้พวกนี้ก็น่าจะเป็นแบบคล้ายๆ rune ในการใส่ตัวละครอะไรประมาณนั้นแหละนี่ฮะตรงนี้ท่านผู้ชมเห็นปะคือเวลาเราเปิดได้ตัวอะไรเนี่ยมันจะเปิดกล่องนี้มาได้เว้ยเนี่ยเปิดกล่องนี้ปุ๊บแล้วมันก็จะได้เศษตัวเนี้ยเก็บไปเรื่อยๆแล้วมันก็จะแจกฟรี SNR อีกหนึ่งตัวนะครับท่านผู้ชมนี่แต่เราต้องเอาไอ้พวกนี้มาอัญเชิญไงอุ้ยพลังเรา100,000กว่าแล้วเฮ้ย แค่ซูมเฉยๆนะยังไม่ได้ทำอะไรเลย100,000หรออุ้ยแล้วก็รับเศษก็รับเศษ นี่ เอามาอัพต่อครับเอามาครับอัพขึ้นกี่ดาววะ3 ดาวปะโอเคอัพขึ้น3 ดาว ไปเลยละกันว่าเข็มปาจิอัพขึ้นบุ้มเข้าให้แล้วก็ปลดล็อกอะไรสักอย่างพรสวรรค์ก็ปลดได้ นี่โตไวโตไวแล้วกันโตไวตัวต่อไปเลยตัวเนี้ยบอกเลยอัพคิวมา โอเคเต็มเปี่ยมหมดทุกอย่างเมื่อกี้เราสุ่มได้อันนี้มาใช่ไหมมันคืออะไรอะ มีโอกาสทำให้เป้าหมายเลือดไหลก็ถือว่าดีว่าอ่ะมันเป็นสีฟ้าลองจากม่วงก็เอาแล้วกันอ่ะ <laughs> ตะกาอะไรวะเนี่ยก็อัพเวลกันต่อเนื่องให้ครบ30ทุกตัวฮะไปเลยโอ้โหคาดหินม่วงอันหนึ่งวะท่านผู้ชมเดี๋ยวไปซุ่มหาแป๊บหนึ่งนะ อยากจะอัพมันไง ไปลุยคือได้อยู่แล้วอันหนึ่งชัวร์ๆนะครับเพราะว่าโอกาสมัน 10%เนี่ยเห็นปะได้อยู่แล้วบอกแล้วเรื่องนี้อะไรวะเนี่ย เพิ่ม hit effect 2.7 ให้กับตัวเอง คืออะไรไม่รู้วะฮิตอะไรไม่รู้โอเคอัพไปก่อน ซึมนะครับเพราะว่าผมปลุกตื่นได้ไงอีกหนึ่งไงปลุกตื่นมันขึ้นมานะครับโห HP บอกเลยว่าแน่นๆตัวนี้ตัวอวยเหมือนกันแต่ที่อวยจะจัดเลยก็คือบักเบียคุยะนะครับหรือว่าไอเบียแหละอันนี้ก็เปิด combo คอมจอยไปเปิดพันธนาการนะบวก HP มีอีก 15% ไงโอ้โหถึกไปแล้วเพื่อนเอาบวกอะไรได้อีกวะเนี่ย เอ้ยโอ้โห Attack บวกอีก 0.6% เอาเราตอนนี้พลังเราก็ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะฮะท่านผู้ชม นี่อันนี้ก็ได้อะไรอีกเนี่ยอ๋อเวลาได้ตัวใหม่ก็ได้อวตารมานะครับท่านผู้ชมแล้วขอตีอีกอย่างหนึ่งไว้เกมนี้คือแบบผมอยากให้ตัวละครตรงหน้าเนี่ย คือมึงขยับนิดนึงก็ได้ขยับเหมือนแบบเกม ROV อย่างเงี้ยนะครับผมคืออยากให้เป็นอย่างนั้นมากกว่ามันจะได้ดูเท่ไงอันนี้มันคือแบบ <laughs> คือแม่งดูจืดมากๆเลยมันทำอะไรไม่ได้เห็นปะเนี่ยกดตัวละครก็ไม่ได้น่าจะเพิ่มมานิดนึงนะครับให้แบบตัวขยับได้นิดนึงเนี่ยเพื่อทีมงานมาดูไงจะได้แบบปรับปรุงนะครับจะได้สวยงามมากขึ้นอย่างหน้านี้จะได้แบบดูไม่น่าเบื่อเราไปดูอันดับหน่อยดิอันดับผมเท่าไหร่แล้ววะอันดับ 44 ของเซิร์ฟเวอร์ อันดับหนึ่งนี้เรา 160,000เลย มึงเถื่อนจังวะเพื่อน โอ้โหโหดจัดเลย ผมยังอยู่อีกไกลวะท่านผู้ชมเดี๋ยวค่อยตามไปละกันน่าจะเป็นพรุ่งนี้นะน่าจะขึ้นอันดับแบบ10ได้นะไม่แน่ว่ะคือเกมนี้นะครับผมคือเวลาเราอัพตัวละครตัวอื่นเนี่ยมันมีผลต่อพลังรวมทั้งหมดเลยนะคือถ้าเรามีตัวอะไรมาแล้วก็อัพไปเถอะนะครับพลังมันจะขึ้นไวมากเลยเนี่ยเวลาสุ่มได้ตัวใหม่ก็จะเปิดเนี่ยเห็นปะแล้วก็ได้พลังมาอีกเนี่ยบวกที200 200อะไรเงี้ยคือจิ๊กจิ๊กจอยๆนะบวกไป เนี่ยเห็นปะได้แก บวกอีก500เป็นไงพลังก็ไม่ได้ขึ้นยากนะจริงๆปะเอาละแน่นอนนะผมเล่นเกมแนว turn-based นะครับก็ต้องไปทำมันไงก็ต้องไปลุย PVP ไงแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวรับนี่แป๊บ นี่เพชรก็แจกเยอะเหลือเกินแต่ก็ใช้เยอะเหมือนกันเอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมอยู่ที่อันดับ70นะครับห่างไกลความเจริญเหลือเกินเคยจัดทีมก่อนทีมก็น่าจะประมาณนี้เดี๋ยวขอเจอกับคนนี้เลยและการพลัง 52,000นะครับ เอ้ยแต่บางทีผมพลังน้อยคนอื่นผมก็ตบได้นะ ใครก็จะดูถูกพลังน้อยนะครับผมมา80เพชรนะครับตาเดียวพอนะครับเดี๋ยวไว้รีวิวครั้งหน้าอีกเพิ่มเติมไงกดจัดรวมไปทั้งหมดเลยละกันแล้วกดต่อสู้แบบ auto บอกเลยว่าภาคไม่มันนะครับเกมนี้เพราะว่าผมไม่รู้จัก skill มันเลยแล้วก็ไม่รู้จักตัวละครมันทำอะไรได้ คอยปาดหน้าก่อนหนึ่งรอบแล้วก็ปาดหน้าอีกหนึ่งทีโอ้โหไป combo นะครับนี่เสน่ห์ของเกมนี้มันอยู่ตรงนี้แหละโอ้โหแล้วลบล้างไปหนึ่งรอบ turn แรกยังไม่มี ulti ใช้ครับผมเข้าไปฟาดฟันดวลตัดสินนี่45,000แล้ว ulti ฝั่งเขามาว้าม7,000 damage นะครับเบาเกินไปแล้วฝั่งเขาทำการฮิวเลือดไปนะครับผมเป็นอีเจเสื้อผูแล้วอีเจนมโตเข้ามา ulti ใส่พายุนรกฟังผมโอ้โห400,000ไอ้40,000แล้วปาดหน้าเค้กต่อผมแดงบอกไม่เข้าว่ะเพื่อนไอผีก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแล้วหายไปแล้วครึ่งหลอดโอ้ย โอ้ไม่เกือบตายโคตรแรง เดี๋ยวดูผีนี่เป็นไงล่ะ แล้วมาแล้ว ulti ผมแดงผมขอ stun โชว์ไป เฮ้ยไม่โชว์เพื่อนหน่อยวะบังใครเปิด ulti พุ่งเข้าไปเต็มๆ 29,000 damage แล้วก็แทงเป็นหอกเอ้ยไม่ใช่หอกเป็นธนูไปนะครับผมแล้วมาแล้วครับตกไว้หนึ่งตัวยาม20,000 damage เท่านั้นแต่มันไม่แรงเลยวะเพื่อน <laughs> ไอ้บ้าเอ้ยโอเคเป็น combo ธรรมดาไปครับนี่ perfect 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 หนึ่งรอบ โดนตัดสินปาดไปอีกหนึ่งรอบตายไปแล้วแต่ฝั่งเขา ulti มา โอ้โหนี่พลังน้อยกว่านะเนี่ยแต่แบบโหดมาก ถือว่าโหดถือว่าโชดเหมือนกันจะตายแล้วเฮ้ย เฮ้ยตัวอวยตายไปแล้วหนึ่งตัวโอ้โห เฮ้ย เฮ้ยจะตายแล้ว ทำไมทีมเขาโหดจังวะ combo โคตรเอาเรื่อง โคตรเอาเรื่องเอาราวมาแล้วไงตัวนี้แหละบอกแล้วปาดหน้า 90,000 damage โอ้โหโคตรแรง โอ้โหเป็นแกละตัวอวยของพี่ ไอ้น้องชายปาดหน้าปาดหน้าไม่ตาย อีกตัวหนึ่งเดี๋ยวตัวเดียว เอ้ย ไอ้ตายไหมเฮ้ย ไม่ตายได้ไงวะเพื่อน
う意志のない者、
โอเค สรุปแม่งโดนเลือดไหลตาย
我が剣は防げぬ。
เป็นไงท่านผู้ชม ปอกเบียร์คุยะของผมเอ้ยชื่อถูกวะชื่อปอกเบียร์แล้วกันเป็นไงโหดไหมเดี๋ยวไว้รีวิวครั้งหน้าแล้วกันนะครับตัวนี้รีวิวแบบเต็มๆไงอันนี้คือเพิ่งอัพยังไม่ถึงวันนะก็ได้ประมาณนี้ครับ5ดาวเอาละฮะท่านผู้ชมก็จบเป็นที่เรียบร้อยสำหรับการมาเล่นเกม BLEACH อะไรสักอย่างนะครับผมจำชื่อเกมไม่ได้ในวันแรกนะครับก็ได้ประมาณนี้แหละพลังก็100,000กว่าๆเลยก็สำหรับใครที่อยากเล่นกับผมนะครับอยู่เซิร์ฟ ผมแม่งกูต้องกดเข้าไปดูเซิร์ฟตลอดเซิร์ฟ67นะครับท่านผู้ชมก็มาเล่นด้วยกันได้มาเชียร์กันได้นะครับในเซิร์ฟนี้เอาละฮะก็จากลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะผมไว้เจอกันคลิปหน้าลากันไปด้วยไอ้เด็กถือดาบผมแดงนะครับ หัวเกรียนมันน่าตบเมงเหลือเกิน
Knows I just wanna keep moving.
โอเค ไปละเจอกันเจอ กู
Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on.